ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับวันนี้วันที่สาม เกิดขึ้นเมื่อไรย่อมมีวันที่สี่เกิดขึ้นเมื่อนั้น ส่วนเจ้านี้ หลังสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วครับเหลืออีก ห้าหลุม เฉียดเฉียดแล้วครับ เหลืออีก เจ้าที่เจ้าเขียวเหนียวซับมาขุดก็เหลืออยู่หลังหนึ่ง วันนี้กะว่าจะเอาให้จบนะครับ เพราะว่า งานข้างนอกก็ รออยู่ครับ อาจจะขรุขระหน่อยครับ แต่ฝั่งนี้น่าจะ ดินดานน่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า ฝั่งนี้ไม่ได้บดอัดถ้าบดอัดด้วยนี่ยาก ดูสิหลุมนี่นี่หลายก้อนอยู่ ไม่ใช่ว่า จะเจอหินก้อนเนี่ยจะขุดง่ายนะครับ ก้อนนี่ขุดยาก หลังหนึ่งก็ มาสิบเจ็ดหลุมสิบแปดหลุมครับ เจ้าเขียวเหนียวซับวันนี้ก็เข้าเมือง เมื่อวานเราไปเชื่อมบูมนะครับมันร้าว นิดหน่อย ก็ไปเชื่อมไว้ก่อน ป้องกันนะครับ ตัด โละ ดามด้านในเอา ก็เคลียร์เข้าสภาพคืนนะครับ ตอนนี้คอก็เริ่มหลวมแล้ว โคนบูมเนี่ยเริ่มหลวมแล้วล่ะ น่าจะ เป็นหมื่นนี่นะครับ ใช่ว่าการ กลึงการพอกเนี่ยไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับรูหนึ่งนี่ หลายพันนะครับ เขียดนะครับไล่จับเขียดในหลุม เขียดโม่ครับ
นี่มามาจับเตะ บ้าน
ใหญ่อยู่
เนาะ คุณเหนื่อยด้วย ไปเดี๋ยวมันก็กระโดดออกมาอีกเลย ให้มันกรุบกรุบ
ก้อนดินดานเยอะนะครับช่วงนี้เนี่ยน่าจะทั้งแถบเลยแหละ เออ นี่ก้อนใหญ่อยู่เลย ส่วนทีมช่างมนตรีครับ กำลังทำที่ เก็บ พวกวัสดุเก็บพวกของเก็บพวกปูนนะครับ เมื่อวานก็ขาดไปหนึ่งวัน เหลืออีกหลังหนึ่งของช่างมนตรีนะครับเหลืออีกหลังหนึ่ง ช่วง ถังมันแคบนะครับ พับคอแล้วก็ยังยาวอีก ไปข้างล่างจะเป็นดินดานอีกแล้ว ถ้าเจอดินเหนียวแบบนี้ก็ สบายไปหน่อยครับง่าย เจอดินดานเนี่ยขุดยาก ขุดแล้วหลุมมันก็ เละไปตามนั้นนะครับดึงออกมามันก้อนใหญ่ๆมันก็ ไม่ได้ตามเป้าครับ หลุมไม่ค่อยสวย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนครับ สวัสดีครับ